เอาเด้อพี่น้องวันนี้ก็ได้เมนูเด็ดๆอย่างเด็ดเลยวันนี้ไก่อีกแล้ววันนี้ ไก่เหมือนเดิมอีกแล้ว
แล้วก็ไข่ด้วย
แล้วก็มีไข่ด้วยมีทั้งไก่มีทั้งไข่ ว่าแล้วก็จัดเลย ไก่ต้มน้ำปลา อืม สุดยอด ตัวละสองโล โอ้ มาเด้อเพื่อนๆพี่ๆ อืม ไข่มีไข่ด้วย เพราะฉะนั้น วันนั้นกินอยู่มัน กินข้าวพร้อมกันเด้อ ไม่ได้กินแต่หัววันหรอก
ไม่ดู
ช่วงนี้ช่วงนี้จะมีเมนูไก่ทั้งนั้นเลยช่วงนี้ จัดไก่อย่างเดียวลูกบอก ลูกบอกชอบกินเลยจัดอย่างเดียวเลย ลูกบอกชอบกินไก่มาก สวัสดีเด้อพี่น้อง กินแซ่บๆน้ำกันเด้อ